ช่องหวยเด็ดหนึ่งร้อยหนึ่งสวัสดีครับคลิปนี้มาดูแนวทางหวยฮานอยกันครับก่อนอื่นมาดูผลเมื่อวานก่อนครับผลฮานอยประจำวันพุธที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฮานอยพิเศษสามตัวบนสองร้อยหกสองตัวล่างเก้าสิบเอ็ด ฮานอยปกติสามตัวบนสองร้อยสิบเก้า สองตัวล่างเจ็ดสิบเก้า ฮานอย วี ไอ พี สามตัวบนสามร้อยสี่สิบเก้า สองตัวล่างห้าสิบสี่เข้าเด่นเจ็ดฮานอยปกติเข้าจอดเจ็ดสิบเก้าฮานอยปกติ ไปกันต่อเลยครับแนวทางหวยฮานอย ประจำวันพฤหัสบดีที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรมัดรวมฮานอยพิเศษฮานอยปกติ ฮานอย วี ไอ พี วันนี้แอดให้ฟันเด่นไปที่สองนะครับชุดเจาะวันนี้จัดไปครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด แอดชอบส่วนตัวยี่สิบเจ็ดครับวันนี้แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับ ท่านที่ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อน แอดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับช่องหวยเด็ดหนึ่งร้อยหนึ่ง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ